แม่ค้าตัวลูก Gen ห้า เปิดตัวแล้วครับ กับ global Ambassador นะครับของ ซี เอ็น พี เป็นสกินแคร์เกาหลี คือน้องแพรสวยมากดูดิ น้องแพรเนี่ยแบบผมยาวดำแบบ เฮ้ย คือน้องแพรออกแนวแบบ global brand หลายตัวได้เลยนะ <laughs> ไม่แล้วคือทุกคนก็คือสวยมากๆ น้องๆ คือมาในลุคแบบ Ambassador อะทุกคนพรีเซนเตอร์อะมันแบบ มันรู้สึกภูมิใจว่าแบบเหมือนเราเห็นลูกเราทำอะไรแบบนี้เรามันรู้สึกแปลกตา มันรู้สึกแบบวิเศษมากๆ เพราะว่าเราเห็นเขาตั้งแต่ Baby Monster Last Evolution นี่ครับตั้งแต่เปิดตัวเห็นตั้งแต่เงาดำๆอ่ะจนตอนเนี้ยดูดิ และยังมีอีกหลายแบรนด์นะครับที่ยังไม่เปิดตัว และทางไอเขาของ ซี เอ็น พี Laboratory ซี เอ็น พี Laba ซี เอ็น พี Laboratory X Baby Monster นะครับ ก็กำลังจะมีการลงโฆษณาในช่วงเดือนกุมภาถึงมีนาปี สองพันยี่สิบสี่ นี้นะครับ ก็อยากดูเป็นโฆษณาของน้องๆเต็มตัวแล้ว คือมางามแถละนอโอ้ผู้สาว และขอแสดงความยินดีกับยอดวิว สิบเอ็ด ล้านภายใน ยี่สิบเอ็ด ชั่วโมงนะครับ อันนี้คือเพลงช้านะ แต่ยอดวิวถือว่าเร็วมากๆสำหรับเพลงช้า เพราะว่าแทบจะทุกวงเลยนะ ถ้าปล่อยเพลงช้าออกมา engagement หรือว่ายอดวิวจะอืดจะช้าลงนิดนึง แต่ว่าอันเนี้ยถ้าเปรียบเทียบในมุมมองเพลงช้า หวานๆ ซึ้งๆ ดิสนีย์ดิสนีย์แบบเนี้ยยอดวิว ยี่สิบเอ็ด ชั่วโมง สิบเอ็ด ล้านนี่คือได้เยอะมากนะทุกคน โคตรเยอะเลยเอาเป็นว่าอย่าลืมติดตามกับ global brand Ambassador แม่ค้าตัวน้อย Gen ห้า ของพวกเราด้วยนะครับทุกคน ลุงภูมิใจในตัวหนูหนูมาก แต่เป็นแม่ค้าก็รู้จักปล่อยเพลงบ้างเนาะ อย่าขายของเพลินเด้อขอร้อง